อันนี้ถามเพิ่มพี่อัดอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเล่น Evo เงี้ยพี่
อืม
มันค่าดูแลค่า service มันจุกจิกไหมพี่แบบ
ต้องบอกก่อนว่า Evo เนี่ยมันเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปเลย
มีปัญหาอะไรไหม อ่าครับพี่
มันก็คือเครื่อง4สูบ2,000อยู่ในตระกูล 4G ทั่วไปเนี่ยแหละ
ครับผม
ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องค่าอะไรมันก็ทั่วไป แล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ราคาของ Evo หล่นลงมา
อืมก็ถือว่าน่าเล่น
พอสมควรแหละ ใช่
อ่า
สมัยก่อนตอนที่คิดกันเนี่ยคันรถเขาเรียกว่าอะไรรถทำเนี่ยคันหนึ่ง2 ล้านกว่าบาทก็มี
อย่างเงี้ยเหรอพี่
สมัยใช่ใช่รถคันอย่างเงี้ย2 ล้านกว่าบาท
โอ้
สมัยเนี้ยคันหนึ่งล้านกว่าบาทก็มี
อื
ใช
มค่ รับผมครับผมล้านกว่าบาทนี่คือได้เต็มหมดเลยป่ะพี่
สภาพอย่างเงี้ยใช่สวยๆกว่านี้ก็อาจจะมีนะถ้าเกิดคนเจอนะใช่
แต่เวลามันเบามันก็จะดับ
อืมเพิ่งเอาจอดไปหลายเดือนไงเพิ่งทำสีเสร็จมาวันนี้เลย
อ่า ครับ คันนี้ ตั้งแต่ทำมาใช้ระยะเวลากี่เดือนเนี่ยพี่
จริงๆจอดอู่ไม่นานมาก
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเอาแบบรวมๆเลยตั้งแต่อยู่มาก็จอดอยู่อู่ประมาณ1
อ่า
ปี
ปีนึงเลยเหรอพี่
ใช่ก็ทำสีมาประมาณ3 เดือนนะจอดทำทั้งคัน
ทำสีก็อีก 3 เดือนนะพี่โอ้โห
ปะอู่ทั้งคันเลย ใช่ทำสีแต่มันไม่ได้แบบแค่พ่นรอบนอกไงเคลียร์ใหม่ทั้งคันแล้วก็
อ๋อมัน
ทำเป็น EVO เนี่ยแหละ
ทั้งกระดองเลยวะพี่ใช่ไหม
ใช่
ทั้งกระดองเลยอันนี้ต้องบอกว่าพี่อาจเพิ่งมาขับครั้งแรก <laughs> เรือคันเนี้ย
ใช่หลายหลาย3 เดือนกว่านี้เพิ่งมาขับครั้งแรกแล้วเขาบอกว่ามันนี่ไงมันจอดนาน
อ๋อ ครับผม
น้ำมันเครื่องอะไรยังไม่เคลียร์เลย
อืมครับผมก็คือตอนนี้คือรอไปจูนเก็บให้มันละเอียดกว่านี้อีกถูกไหมพี่
จูนเก็บใช่ใช่ตอนต้องไปจูนเก็บก่อน
อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเจ้า Evo 8 นะเพื่อนนี่เลย น่าจะเป็นคันแรกในช่องเนื้อที่ได้มาถ่ายเพื่อนนี่คันนี้เป็น evo 8 นะแต่ว่าโครง body เดิมเลยเป็น Lancer บ้านเรานะเพื่อนแต่ว่าทางเจ้าของรถเขาย้ายทุกชิ้นทุกส่วนที่เป็น evo 8 มาใส่หมดเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็น part รอบคันภายในก็คือแบบเก็บ evo 8 แท้หมดเลยนะเพื่อนอ่ะแล้วคันนี้ก็ทำมา500ม้าเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะเพื่อนว่าคันนี้ทางเจ้าของรถที่อัดเขาทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อน แล้วเหมือนเดิมรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปลองนั่งมาดูซิว่า feeling คันนี้ evo 8 500 ม้าจะเป็นยังไงนะเพื่อนยังไม่เคยนั่ง evo เลยเพื่อนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผม ไปครับทุกคนไปชมเจ้า evo 8 กันเลยครับผมไปหาทางพี่อัดเลยพี่อัดสวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ วันนี้ขอมาชม evo 8 หน่อยนะพี่อัด
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมก่อนที่เราจะไปดูของแต่งคันนี้ถามนิดนึงพี่อัดทำไมถึงชอบ evo 8 พี่อัด
ก็เป็นรถขับสี่ที่ขับดีวัยรุ่นชอบครับทรงนิยมเลยคันนี้ evo 8
ครับผม
ใช่ครับ
คันนี้ประมาณกี่แรงม้านะพี่อัด
คันนี้500ม้าเป๊ะๆเลยครับ
500 ม้าครับผมได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงพี่อัดว่าอย่างคันนี้พี่อัดทำอะไรบ้างพี่เดิมเลยคือคันนี้เขาเป็น
ใช่ครับ
Lancer บ้านเราถูกไหมพี่
จริงๆคันนี้เป็น Lancer บ้านเรานะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำเป็น
ครับ
evo 7ใช่เราก็มาเปลี่ยนทุกอย่างเลยไฟหน้ากันชนหน้า
อ๋อ
รอบคันเนี่ยทำเป็น evo 8 หมดเลยไปเป็นแล้วก็เป็นหลัง9
ครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นิดนึงพี่อัดว่าอย่างคันนี้จุดไหนที่เป็น
ได้ครับ
evo 8 บ้างพี่อัด
ก็จะมีกันชนหน้า 8 ไฟหน้า M8 MR แล้วก็มี กันชนหลังเป็น 9นะครับแล้วก็มีไฟท้าย
ครับ ครับผม
8 mr นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยโป่งหน้าโป่งหลังจะเป็น evo หมดเลย
ครับผมอันนี้ถามเพิ่มพี่อัดอย่าง evo 8 กับ Lancer บ้านเราอ่ะเขาแตกต่างกันเยอะไหมพี่
ครับ แตกต่างเลยอย่างแรกก็คือกันชนหน้าไฟหน้าไม่เหมือนกันเลยโป่งซ้ายขวาหน้าหลังจะไม่เหมือนกันเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านั้นเพื่อนอย่างกันชนหน้าก็คือเป็นตัว
ใช่
8 mr ถูกไหมพี่
เป็นตัว8ครับใช่
อ๋อเป็นตัว 8 ครับผมไฟหน้า 8 กันชน 8 นั้นเพื่อนก็คือเขามาพร้อมพวกกระจังหน้าเลยถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมฝากระโปรงเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยถูกป่ะพี่
ฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝากระโปรงแต่งครับ
อ๋อฝากระโปรงแต่งโอเคเวลาอันนี้ถามเพิ่มพี่เวลาฝนตกเงี้ยน้ำเข้าเป็นอะไรไหม
เข้าครับ เข้าก็เป็นสนิมครับ
แต่ว่าไม่มีผลต่อการขับขี่ถูกไหมพี่
ใช่ไม่มีผลครับไม่มีผล
อืมโอเคโอเคฝากระโปรงหน้าก็จะสไตล์ประมาณนี้เนาะพี่เนาะส่วนใหญ่ evo เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมและอย่างแก้มเราต้องเปลี่ยนด้วยไหมพี่
ก็ถ้าเกิดตอนเป็นซีเดียเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแก้มอยู่แล้วเพื่อที่เป็น
ครับพี่
EVO แล้วก็คันเนี้ยเขาจะยก EVO มาทั้งคันผ่าเสร็จแล้วก็ย้ายของมาใส่
อ๋อครับผมก็คือทุกชิ้นยกจาก
เป็นคันนี้เลยใช่ครับ ทุกชิ้น
evo 8 มาใส่คันนี้เลย
ก็คือเป็น EVO ตอนแรกเป็น evo 7
อ่า
เขายก evo 7ผ่าครึ่งคันแล้วก็มาใส่ในคันนี้เสร็จปุ๊บผมซื้อมาก็มาเปลี่ยนเป็น evo 8ทั้งคันเลยครับ
ครับพี่ อ๋อก็คือทั้งข้างนอกข้างในคือ8หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างแก้มก็เป็น evo 8เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมมันต่างกับแก้มเดิมไหมพี่ตัว Lancer
ต่างกันกับ Lancer คนละเรื่องเลย Lancer มันจะไม่ได้กว้างมาขนาดนี้ครับ
ครับพี่ครับพี่โอเคต่อไปล้อพี่อัดก็เปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่เนาะ
ใช่ เปลี่ยนเป็น Advan ครับ
ครับผมเป็นล้อ Advan สีทองนั้นเพื่อน
T2 ใช่ล้อแท้ครับ
ครับผมอย่างเบรกอันนี้น่าจะ
เป็นเบรก Brembo ของ EVO เดิมๆครับตรงรุ่นเขาใช่ครับ
ก็คือตรงรุ่น evo 8เขาถูกไหมพี่ครับผมและอย่างช่วงล่างคันนี้พี่อัด
ช่วงล่างเป็น Tein Flex
Tein Flex ถามเพิ่มพี่อัดทำไม
ใช่
evo เขาชอบใส่ Tein กันนะพี่
มันแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็ได้ใส่ Tein เนี่ยมันราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ซ่อมง่ายด้วย
อ่าครับผม ครับผม feel เขาจะประมาณนุ่มๆป่ะพี่
นุ่มๆไม่ได้แข็งกระด้างมาก
นุ่มๆ อ๋อก็คือไม่ได้กะซิ่งถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับผมช่วงล่างล้อเบรกยางไล่จบแล้วต่อไปอย่างด้านข้างกระจกเราต้องเปลี่ยนด้วยไหมพี่
ครับ เป็นกระจกเดิมเลยครับเหมือน Lancer บ้านเราเลยกับ EVO เหมือนกันไม่แตกต่างเลยใช่ครับ
อ๋อก็คือไม่แตกต่างเนาะพี่เนาะไม่แตกต่าง ครับผมประตูต้องเปลี่ยนด้วยไหมพี่
ประตูเหมือนเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นประตู 8เหรอพี่
ใช่ไม่ได้แตกต่างอะไร ยกมามันก็เขายกมาทั้งคันเขาก็เปลี่ยนสับใส่เลย
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าถ้าถามว่าความแตกต่างคือแทบไม่แตกต่างถูกไหมพี่
ใช่ แทบไม่แตกต่างใช่ครับ
ครับผมอย่าง
ส่วนใหญ่ก็มีแค่โป่งเนี่ยแหละครับที่จะแตกต่างอย่างชัดเจนเลย
ครับผม ครับผมโอเคประตูหน้าประตูหลังประมาณนี้แล้วอย่างโป่งท้ายอะพี่
ใช่ โป่งท้ายนี่แน่นอนครับแตกต่างเลยเพราะจะมีชิ้นนี้ตัด
อ่าฮะ ครับพี่
ผ่าออกมาเปลี่ยนทั้งชิ้นนี้เข้าไป
อ๋อก็คือล้อของเดิมออกนะพี่เนาะ
ล้อของเดิมออกใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เอาโป่งของ8อะเอามาใส่เข้าไปนะเพื่อนอ๋อคือตรงนี้มันจะ
โป่งใส่เข้าไป มันจะมีมิติยื่นออกมาครับ
ยื่นออกมาหน่อยหนึ่งนะเพื่อนโอเคประมาณนี้แล้วก็จะเป็นเบรกหลังเขาเนาะพี่เนาะ
เป็นโป่งออกมา ใช่เบรก EVO ของเดิมๆเลย
อ่า ครับผมเบรกหลังเขาอย่างช่วงด้านท้ายมีทำอะไรบ้างครับพี่อัด
ด้านท้ายก็จะเป็น เอากันชน 9 แท้มาใส่นะครับแล้วก็ไฟท้าย
ครับพี่
8 mr ใช่แล้วก็มีหลัง8เป็นคาร์บอน
ครับผมอ่ะ
ครับ ใช่มีแค่นี้
เรามาไล่นะเพื่อนไฟท้าย8นะพี่เนาะ
ลำ ครับ
ไฟท้าย8กันชน9ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
กันชน9นั้นเพื่อนต้องแปลงใส่กันไหมพี่
ไม่ต้องแปลงครับใส่กันได้เลย
อ๋อคือใส่กันได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมฝา8นะพี่เนาะ
ฝา8ครับ
ฝา8แล้วก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่เป็นคาร์บอนนะเพื่อนนี่
สปอยเลอร์8 คาร์บอน ใช่
ที่เป็นคาร์บอนตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอนนะ
ก็คือคันนี้จะเป็นของแท้ทั้งคัน
อ๋อนี่เขาจะเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลยนะเพื่อน ครับผมแล้วอย่างชุดท่อพี่อัด
ชุดท่อเป็น HKS ของญี่ปุ่นครับตัดมาทั้งคันเลยก็มีท่อมาอยู่แล้วแล้วก็ท่อมาใส่ต่อได้เลย
ครับผม อ๋อก็คือมันติดมาจากคันเก่าอยู่แล้วถูกไหมพี่
ติดมาจากหัวที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็ยกมาใส่เลยครับ
อ๋อ โอเคโอเคต่อไปสีดีกว่าพี่ลืมถามเรื่องสีเลย
สีเป็น 8MR ครับ
ก็คือสีเป็นตรงรุ่น8เขาถูกไหมพี่
ตรงรุ่น 8MR ใช่ครับ
ครับผมสีมันจะออกเทาๆเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะเทาเทา
สีจะออกเทาๆอ๋อ
เทาเทา
เทาๆ
จะออกเข้มก็ไม่เข้มสว่างก็ไม่สว่าง
ออกไปทางมุกเงินนะเพื่อน
ใช่ใช่
ครับผมเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงพี่อัด
ได้ได้ครับภายในยังเป็นเบาะ7
อ๋อตัวนี้จะเป็นเบาะ7ถูกไหมพี่
ตัวนี้เบาะ7
เบาะ 7
แผงข้าง7
อ๋อคือแผงตรงนี้เป็น7เหรอพี่
7คือจะเป็นดำหมดเลยแต่คือพี่ชอบแผง7เพราะถ้าแผง8จะเป็นน้ำเงินไงแต่พี่ชอบสีดำ
อ้าวเหรอ อ๋อตรงนี้จะเป็น
ใช่
Alcantara นะพี่เนาะ
จะเป็น Alcantara สีดำใช่
Alcantara ครับผมตรงนี้จะเป็นสีดำ นั่นเพื่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอนเขานะพี่เนาะอ๋อโอเคโอเคแล้วอย่างตรงคอนโซลนะพี่
เป็นคาร์บอน ใช่ครับ คอนโซลก็มีคาร์บอนลายน้ำตรงนี้แล้วก็เป็นคอนโซลเนี่ย7
ครับพี่
8 9 ถ้าจะไม่ผิดคงจะเหมือนกันหมด
ครับพี่ ครับผม
ไม่มีอะไรแตกต่างพวงมาลัย7 8จะเหมือนกันถ้า9จะเป็นสีดำ
ครับพี่ ครับพี่แล้วก็จะมี Defi 3ตัวเนาะ
Defi ใส่ไว้3 ตัวมีปรับ
Defi 3 ตัว
boost แค่นี้แหละครับ
ครับผมโอเคเรือนไมล์ทุกอย่าง8หมดถูกไหมพี่
เลื่อนไปทุกอย่าง8หมดใช่ครับ
8 หมดแล้วผมให้ดูตรงนี้นะเพื่อนนี่ตรงเกียร์เนี้ยเขาจะเป็นคาร์บอนนะแล้วก็จะเป็นเพจนะเขียนว่า Lancer Evolution MR นะทุกคนเบาะหลังก็คือ8หมดถูกป่ะพี่
เบาะหลังก็ยังเป็น7อยู่ครับ
อ๋อเบาะหลังจะเป็น 7
ชุดเบาะนี่เป็นของ7มาใส่หมดเลย
อ๋อชุดท้ายจะเป็น7ใช่ไหมพี่เขาจะเป็นผ้าออกน้ำเงินนะพี่เนาะ
ใช่จะเป็นผ้าน้ำเงินหมดเลยครับ
จะเป็นผ้าออกน้ำเงินโอเคตรงนี้เขาจะเป็น Alcantara นะเพื่อน โอเคภายในประมาณนี้เดี๋ยวเราดูเครื่องนิดนึงพี่อัด
ได้เลย
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนิดนึงนะว่าคันนี้จะทำ step อะไรบ้างแล้วเหมือนเดิมเพื่อนเดี๋ยวเรารีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปวนในซอยสักนิดนึงนะเพื่อนมาดูซิว่าคันนี้500ม้าจะ feel ประมาณไหนเนาะ เรามาดูเครื่องอย่างเครื่องคันนี้พี่อัดทำอะไรไปบ้างครับ
เครื่องคันนี้เป็นไส้เดิมนะครับก็จะมีระบบน้ำมันเต็มเป็น
ครับพี่ ครับ
หัวฉีด 1,200ปั๊มติ๊ก535
ครับ
1ลูกนะครับแล้วก็
ครับ
หัวระบบน้ำมันเป็น E85
ครับพี่อ๋อคันนี้
นะครับแล้วก็เทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบ AR 50ลูกหนึ่ง
ครับพี่
มี cam แล้วก็มีกล่องใบหนึ่งแค่นั้นเลย
ครับพี่อ๋อคันนี้จูน85มาใช่ไหมพี่
จูน E85 มาได้ประมาณ500มา
จูน85 ครับผมแล้วอย่างเกียร์คันนี้พี่
ก็สุดละ คันนี้มันเกียร์5 speed
เกียร์5 speed 5 กับ6ต่างกันยังไงพี่
ใช่ 5 speed เนี่ยจะอยู่ใน Evo 7 ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขับ8บางคนก็จะเปลี่ยนมันเป็นเกียร์5
ฮะ
speed ถ้าว่าใช้ในสนามแข่ง
ครับพี่
drag
ครับผม
มันจะ ชิปได้สั้นกว่าครับ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกค้ำหน้านะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับคันหน้า
มีค้ำหน้าแต่ว่าช่วงด้านล่างเราไม่ได้มีค้ำด้วยถูกไหมพี่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีมีแค่นี้
มีแค่โช้คอย่างเดียวโอเค
ใช่ครับ
อย่างคันนี้เขารองรับได้ถึงกี่แรงม้าพี่
เครื่องเนี่ยน่าจะมี500 ถึง 600ไม่เกินนี้แหละครับ
อ่าครับพี่
เดิมๆเป็นประมาณ500 ครับใช่
ครับผมแต่ว่าคันนี้ก็500แรงม้าเนาะพี่เนาะ ก็คือรถขับใช้งานนั้นเพื่อนต้องบอกก่อนนะ
ใช่
<laughs> ก็คือขับไปไหนได้หมดเลยแล้วอย่างเรื่องความร้อนเขาอะพี่
ขับใช้งานทุกวัน ใช่ ความร้อนก็80ไม่เกิน90ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนเลยเนาะพี่เนาะเย็นๆเลย
ใช่แล้วก็มีคอย K20
มีคอย K20 ประมาณนี้ได้เลยพี่อัดทางนั้นผมรบกวนพาไปขับในซอยหน่อยพี่นะ
ใช่ ยินดีครับยินดีครับ
ได้เลยอันเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปขับรถเล่นกันมาดูซิว่าคันนี้ evo 8 500 แรงม้า feeling การขับจะสนุกแค่ไหนเพื่อนอาจถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กันข้างในเจ้า evo 8 แล้วนะถามนิดนึงพี่อัดอย่างคันนี้ขับง่ายไหมพี่
ครับ ขับง่ายขับง่ายใช้งานได้ทุกวันเลย
อ่าฮะ ครับผมเขาเป็นคลัตช์อะไรอะพี่ลืมถามเลย
คันนี้เป็นคัตโกะสองแผ่น
อ๋อเป็นคลัตช์สองแผ่นครับผมคันนี้อนาคตเราจะทำอะไรไหมพี่อัด
ก็ทำให้มันสุดตรงแค่ไส้ก็พอแล้วนะครับ
อ่าครับพี่
ใช่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเดี๋ยวลองจูนอีกรอบนึงให้เป็น E 20ใช่เพราะตอนนี้
อืม
E 85มันหาเติมยาก
อ๋อถ้าเกิดจูน20เงี้ย ม้าจะลงไหมพี่
จูน E 20ยังไม่รู้ว่ามาจะลงไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเทอร์โบให้ลูกใหญ่กว่านี้หน่อยครับ
อ่าฮะ อ๋อจะขยับเทอร์โบขึ้นงี้ม้าก็ต้องเพิ่มขึ้นเหรอดิพี่
ใช่ ใช่ ม้าน่าจะเพิ่มขึ้นแต่คงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเพราะว่าสมัยก่อนมันเป็น E 85
อ๋อครับผมครับ
ใช่ตอนนี้เราลดลงมาเป็น E 20ก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อย
อ่าครับผม
เพราะว่าจากเทอร์โบที่ใหญ่ขึ้น
อ่าครับผมแต่
เพราะว่าตอนนี้เทอร์โบมันจะเป็น
ครับ
boost ไงเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น ball bearing มันน่าจะมาไวขึ้นกว่าเดิมด้วย
อ่า อ่าครับผมแต่เมื่อกี้ผมลองขับคลัตช์นิ่มมากเลยนะ
ใช่
<laughs> คลัตช์นิ่มมากเลยนะเพื่อน อย่างคันนี้ก็เป็นรถขับใช้งานเลยป่ะพี่
สมัยก่อนที่ยังไม่มีลูกก็คันเนี้ยคือเป็นรถบ้านเลย
อ๋อรถบ้านเลย
เป็นรถบ้านเลยใช่
อ่าครับผมคันนี้เห็นบอกว่าจะเอาไปลงสนามด้วยนี่พี่ใช่ไหม
ใช่ใช่คันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไว้แทนรถคือจำซูเปอร์ได้ใช่ไหมตอน 1,600 มาก็
อ่าครับพี่ครับพี่ครับพี่
ถ้าคันนั้นขายได้ก็เดี๋ยวจะเอาคันนี้แหละแต่งสุดเลยถ้าขายออกนะ
อ่าฮะ
ตอนซูเปอร์ก็มีรุ่นพี่มาขอซื้อและอีก2 เดือนเห็นบอกว่าจะมาซื้อ
อ่าครับพี่
ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกเขาเอาแน่นอน
อ่าครับครับ
ใช่ถ้าขายได้ก็เดี๋ยวจะเอาตังค์มาลงคันนี้แหละ
อืม
ใช่
ก็คือคันนี้เป็นรถ street เลยถูกไหมพี่
ก็อาจจะเป็นทำเป็นรถ drag ไปเลยอะไรอย่างนี้ยังไม่มั่นใจถ้าขายคันนั้นได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาตังค์มาลงคันนี้ให้สุดเลย
อ๋อก็อ่า อ่าครับผม อ่าครับผมคันนี้เคยไปลงสนามเคยไหมพี่
คันนี้ยังไม่เคยลงสนามเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนก็เอาคันอื่นไปลงเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้าน
อ๋อ อ่าครับพี่ครับพี่
ใช่ใช่
คันนี้ก็เหลือเก็บภายในให้เป็นแปดเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจริงๆภายในพี่ไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นแปดอ่ะ
อ่าครับพี่
เพราะว่าถ้าเป็นแปดเนี่ยมันเบาะอย่างเดียวมันก็น่าจะเกือบเกือบแสนแล้วใช่ปะพี่
โหเบาะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ชุดเบาะพี่ว่าเอาตังค์เกือบแสนเนี่ยไปซื้อเบาะเลคาโลของใหม่คู่หนึ่ง
อ่า <laughs> จริงจริง
ก็โอเคแล้วใช่ใช่ส่วนแผงประตูถ้าแปดมันจะมีสีน้ำเงินพี่ชอบที่มันอย่างที่แจ้งไว้เมื่อกี้ชอบให้มันเป็นสีดำอย่างเงี้ย
จริงจริง อ่า เออมันก็ดูคุมโทนดีนะพี่เนาะพอมันเป็นสีดำอ่าครับผมแต่ว่าหลังเขาเป็นน้ำเงินนะพี่เนาะ
ล้วนๆมันก็โอเคคุมโทนมากกว่า ใช่หลังเป็นน้ำเงินก็ปล่อยไป <laughs> แสนหนึ่งเราไปซื้อเบาะเลคาโลแท้ๆน่าจะ
หลัง อ่า อ่า
เข้าท่ากว่า
อ่าใช่ใช่ใช่เออคันนี้ดูแบบพอเราไม่ได้เหยียบหรือไม่ได้ซัดอ่ะคือท่อมันเบามากทุกคนอยากจะบอก
เบาเบาคือที่ท่อญี่ปุ่นมามันไม่ได้ลั่นเหมือนท่อคนไทยที่เขาทำกันไง
อ่าฮะ ครับผม อันนี้คือยิงตรงเลยวะพี่
อันนี้ท่อยิงตรงพอมองลงไปข้างล่างเนี่ยมันโล่งเลยนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเงียบขนาดนี้
อ่าฮะ น่าจะปลายเขาค่อนข้างใหญ่เนาะที่ผมสัง่เกตเนาะน่าจะค่อนข้างหลายนิ้วอยู่
ใช ใช่ถึงแม้จะเบิ้ลสุดอะไรมันก็ไม่ได้ดังอย่างที่เราคิดเลย
อ่าครับผม อ่าครับผม
ใช่
เอออันนี้ถามเพิ่มพี่อัดอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเล่น Evo เงี้ยพี่
อืม
มัน ค่าดูแลค่า service มันจุกจิกไหมพี่แบบ
ต้องบอกก่อนว่า Evo เนี่ยมันเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปเลย
มีปัญหาอะไรไหม อ่าครับพี่
มันก็คือเครื่อง4สูบ2,000อยู่ในตระกูล 4G ทั่วไปเนี่ยแหละ
ครับผม
ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องค่าอะไรมันก็ทั่วไปแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ราคาของ Evo หล่นลงมา
อืมก็ถือว่าน่าเล่น
พอสมควรแหละ ใช่
อ่า
สมัยก่อนตอนที่คิดกันเนี่ยคันรถเขาเรียกว่าอะไรรถทำเนี่ยคันหนึ่ง2 ล้านกว่าบาทก็มี
อย่างเงี้ยเหรอพี่
สมัยใช่ใช่รถคันอย่างเงี้ย2 ล้านกว่าบาท
โอ้
สมัยเนี้ยคันหนึ่งล้านกว่าบาทก็มี
อื
ใช
มค่ รับผมครับผมล้านกว่าบาทนี่คือได้เต็มหมดเลยป่ะพี่
สภาพอย่างเงี้ยใช่สวยๆกว่านี้ก็อาจจะมีนะถ้าเกิดคนเจอนะ
อ่าครับผม
ตอนเนี้ยเหมาะสมที่จะซื้อได้เลย
อ่าครับผมแล้วอะไหล่มันหายากไหมพี่ด้วยความที่มันเป็น Evo
อะไรด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยรถ มันมีช่วงหนึ่งที่คนเขาเก็บสะสมคนเขาก็เก็บอะไรกันเยอะ
อ่าครับพี่
หายากไหมหาไม่ยากแต่ว่าเขาก็อาจจะเก็บไปเก็งราคากันแล้ว
อ่า เก่งราคาอ๋อด้วยสไตล์รถประมาณประเภทนี้เนาะพี่เนาะอ่า
ใช่ อะไหล่บางชิ้นนะแต่อะไหล่บางอย่างส่วนใหญ่เลยเนี่ยสัก50%ก็ใช้เทียบกับของแลนเซอร์ได้
อ่าฮะ อ๋อก็คือใช้พวกอะไหล่แลนเซอร์ได้เลยไม่จำเป็นต้อง Evo
ใช่ กระจกมองข้างหูช้างอะไรพวกเนี้ยกระจกหน้า
อ่าฮะอ่าฮะ
พวกเนี้ยใช้กับ แลนเซอร์ได้เลยแต่ว่าถ้าบางอย่างอย่างเช่นไฟหน้ากันชนหน้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นของ
อืม
EVO ของมันเอง
อ่าครับผมครับผม
ใช่
อืม
อย่างพวกกองน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยใช้ของซีเบียทั่วไปได้เลย
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่
แต่เวลามันเบามันก็จะดับ
อืมเพิ่งเอาจอดไปหลายเดือนไงเพิ่งทำสีเสร็จมาวันนี้เลย
อ่า ครับ คันนี้ ตั้งแต่ทำมาใช้ระยะเวลากี่เดือนเนี่ยพี่
จริงๆจอดอู่ไม่นานมาก
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเอาแบบรวมๆเลยตั้งแต่อยู่มาก็จอดอยู่อู่ประมาณ1
อ่า
ปี
ปีนึงเลยเหรอพี่
ใช่ก็ทำสีมาประมาณ3 เดือนนะจอดทำทั้งคัน
ทำสีก็อีก 3 เดือนนะพี่โอ้โห
ปะอู่ทั้งคันเลย ใช่ทำสีแต่มันไม่ได้แบบแค่พ่นรอบนอกไงเคลียร์ใหม่ทั้งคันแล้วก็ทำเป็นอีโวเนี่ยแหละ
อ๋อมัน ทั้งกระดองเลยวะพี่ใช่ไหม
ใช่
ทั้งกระดองเลยอันนี้ต้องบอกว่าพี่อาจเพิ่งมาขับครั้งแรก <laughs> เรือคันเนี้ย
ใช่หลายหลาย3 เดือนกว่านี้เพิ่งมาขับครั้งแรกแล้วเขาบอกว่ามันนี่ไงมันจอดนาน
อ๋อ ครับผม
น้ำมันเครื่องอะไรยังไม่เคลียร์เลย
อืมครับผมก็คือตอนเนี้ยคือรอไปจูนเก็บให้มันละเอียดกว่านี้อีกถูกไหมพี่
จูนเก็บใช่ใช่ตอนต้องไปจูนเก็บก่อน
อืมครับผมครับผมได้เลยพี่อาจวันนี้ก็ขอบมาเนาะที่พามารีวิว
ได้เลยได้เลย
evo 8 แล้วก็พามาลองนั่งเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาลองเล่นรถประเภทนี้ก็ลองศึกษาคันนี้ได้นะเพื่อนหรือว่าลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งหรือว่าใครที่เล่น evo อยู่แล้วอยากจะ ปรึกษาพูดคุยอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook พี่อาจให้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะปรึกษาเนาะวันนี้ขอบมานะพี่อาจครับ
ยินดีครับยินดี ได้ครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรก็ติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย